สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับ วันนี้เรามีงานด่วนนะครับ งานด่วนครับด่วนเนี่ยพี่น้องเอ้ย จ้างบ่าย 3ครับ ตอนนี้มาหอดบาทงานครับประมาณ4:30ครับ 16:20ครับ โอ้พื้นที่ก็แคบๆครับนี่ รถถอยเข้ามาประมาณ200 เมตรครับผมครับทางเขา ครับทางเขาครับ ถอยเข้ามาผมครับแต่ผม แคบก็แคบครับรถ พื้นที่น้อยแห่งแคบครับพี่น้องครับนี่ ถอยเข้ามาประมาณ200 เมตร โอ้โห คนขับเหงื่อแตก ตอนถอยมาบ่อยไทยครับไม่มีคนไทยให้ เอาแต่รถจอดกับเต็มทางนะครับพี่น้องครับ นี่
บ่แม่นบ่แม่น จังสี่เดี๋ยวบ่นี่ขวางทางเลยนี่ ขวางทางเลยเดี๋ยว เพราะว่า เบิ่งลูก หันสี่หันไหนมันบ่
นั่งรถตีนั่งบ่ได้
ฮะมันแคบมันว่า
ตอนนี้กำลังหาหมองลงครับหมองลงกับซ้ำนี่ครับ นี่ทางครับนี่น้อยครับโอ้โห
เขาตั้งเขาว่าตั้งบ่ได้แต่ตั้งทำมันตั้งหันหน้าปกติมันทำตัว ตั้งเขาเกินนั้นมันน้อย
แคบแห้งพี่น้องครับ พื้นที่ นี่ครับงานด่วนครับงานทำบุญครับทำบุญ กำลังไปเก็บดูพระจันว่า จางบ่าย 3มาหองาน4 โมงกว่า นี่เดิน
นี่ได้ เอามองรถเก๋งเลยนะวันนี้
ต้องมาลืม
รถเก๋งจอดอยู่ มองรถไถ หรือไม่ออกเหือน ก็ลองขอมึง
ทหารซื้อๆเนาะ
แต่นี่คือแม่ผมบ่ให้กัน บ้านเฮาสิการแล้วบ่ต้องว่านี่ นั่นล่ะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาเว้าแต่ก็ได้ดอกบอกกัน เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดหยังแหมตั้งซื่อ
วันนี้เรามาแค่3 คนครับ
สามคนครับสามคนสามคน
สามคน มา3 คนครับ เสียบอยกับจันบอยมันเสียบอยกับจันฟอน
เดี๋ยวอะไร
โอ้ยใส่เสื้อสีฟ้าคือกันไหมครับกับซื้อมือ
เสียไว้ของจานบอล เออไปหาเปลี่ยนเสียตู่
เฮาก็เตรียมเตะบอลแล้ว
เออ ใช่ไหมใช่มันต้องคัดดิ
ฮะ
มันคัดไม่ใช่เหรอ
กำลังกลับ
มันต้องเสียเดี๋ยวบาทมัน
มันต้องเสียบ่พ่อใหญ่ต้องเสียค่าได้หนา
นี่เลย
พ่อใหญ่นั่นละ
นี่นะ
เออต้องเสียให้เฮาละ
ประตูเขาจะเอ้ย
ต้องเสียให้เฮาละ
แห่งแต่บ่มี
งานนี้ขอบคุณเสี่ยบอยครับที่ติดต่อประสานงาน
แห่งแต่ คักกว่าหม้องนี้เลย
สั่งเลย พอแล้วว่างแผงก็ได้ว่าตั้ง
เขาไปจอด
นะครับหันน้ำนี่ได้อยู่เนี่ยขอจะขอเพิ่นเนี่ย
หันหน้ามัน
เราให้มาขอ กันเลยว่าให้
เอาหันตังมูนี่บ่ตังนี้ไปพิงสิบ่
แม่นครับ
หลักฐานมันถึงเนาะ
อันไหน
รถ
ใหญ่เอ็ด
เอาลง
แล้วเราไปเอา รถไถได้บ่
ฮะรถไถกับของเพิ่น
เออก็เงียบออกเลยโตก็เอาออกก็ได้เอาออกจอดทางข้างทาง
วันนี้เรามา3คนครับงานด่วนทันใจ จากบ่าย 3มาหอดงาน4 โมงแรงกลัว มาหาพื้นที่ลงอีกประมาณนั้น5 โมงน่าจะได้ตั้ง
เดี๋ยวเจ๊เย็นเจ๊เย็นฟังนี่ประมาณ
เขียโพดครับพี่น้องครับ <laughs> 3 แยก ซอยในบ้านอาจจะรถเขามากเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว หน่อยแห้ง ทางปราบเซียน เอาครับ ลงมือครับ เป็น3 ทุ่มหัวที่2ครับสิบท่านงาน ครับครับ เอาไว้ซ้ำสักวันครับเดี๋ยว โอ้โอ้ เอาไถบ่มีเสียงเกลียนเลย
เออเดี๋ยวมันก็คือล่ะ
มีสายพ่วงไหมล่ะ ถ้ามีสายพ่วงเอารถออกเลย
โอ้ยบ่ไหว
โอ้ รุ่นสุกตัวนี้
พอ
รถไถรถสุกนี่ รถสุก
เอาพี่ถอยเอาถอยถอย
พูดดี
เอาถอยถอย
เดี๋ยวที่ก็ได้เดี๋ยว
เอานี่ไก่นี่
สายพ่วงที่ไหนวะ
เอาไปหันรถยนต์สิมาจอดนี่ถอยเลยเอา
แจ็คก่อนดีกว่า
ไอ้น้อยเอาเดี๋ยว
ฮะสู้บ่ เอาครับ รถไถแบนเหมือนบ่ โอ้โห รถไถแบนมันจะได้มาติด
นี่นี่เขาไปเดี๋ยวเขามานี่เลย
เอาไปใจ
นี่ถอยไปเลย
สองแรงรถคันนี้รถคันนี้สองแรง
พี่ เดี๋ยวมันเหยียบไปทอเขา ไอ้ถอยนี่ตัวถึง พอ
อะไรวะอะไรวะ
ถอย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 
มือ แจกกันได้นี่
เอาหินคำด้วย
เอามาเลยมายัง
ตรงเลยตรงมาเลย
เดี๋ยวมาเลยพอ ถอยถอยถอย ถอยเดี๋ยว เอาหน่อยโอ้
เอา ไปจ้ะ เอา เอาละเอาละเอาละ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ล็อกลืมไปมือเลยบ่
ลองเบรกมือแล้ว แบดเบิร์ดเว้ย ครับอยากให้คันนี้เว้ย
โอ้ย
เศร้าหย่อน ฮะ รีบออกนี่ล่ะเศร้าสิ
เอาครับขออนุญาตตั้งหันครับพี่น้องครับไปสนิทสักก่อน พอกันย่ำเดียวครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้พื้นเวทีแล้วก็เสร็จแล้ว กำลังสิลงตู้ครับนี่
ครับ ตอนนี้เบิ่งการลงตู้นะครับ จะว่างไว้ซื้อเด้อครับเด้อ
สามคนนะครับ
เพราะว่ามาสามคนพอดีครับ
เป็นสามถุงครับพี่น้องครับ
สามคนเป็นสามคนพี่น้อง
มันนี้ต้องเบียด เป็ดไปครับพี่น้องครับ พอก่อน
จั
เอาครับพี่น้อง
โร
2 ชั่วโมงผ่านไปครับ ชั่วโมงหนึ่งแม่ชั่วโมงหนึ่ง
ติอายุวัน
ตอนนี้กำลังติดไฟครับ
สุขัง
เหงาสามคนครับเหงาครับเหงาครับ
วันตุ
ส่วนเวทีก็ตั้งเสร็จแล้วครับเหลือแต่ติดไฟ ตู้ก็ลงเสร็จเรียบร้อย
ตุสั
แคบเป็นแคบครับ
เทวตาสัพพพุทธา
กำลังติดไฟครับ
เวนัสทธาโสทิภวันตุ
ชุดมินิครับพื้นที่แคบมาก
ตุสั
เอาครับขออนุญาตใช้งานครับ
คารา
เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่มตรงครับ1 ทุ่มตรง ตั้งห่านตอนประมาณ5 โมง ตั้งห่าน5 โมงแรงครับ เสร็จทุ่มหนึ่งพร้อมเล่นครับเครื่องดังแล้วไฟติดแล้ว รอแต่นักดนตรีกับหมอลำครับตอนนี้ งานด่วนครับงานด่วนจ้างบ่าย 3ฮอด บาทงาน4 โมงกว่า ซ้ำที่หาหมองตั้งได้ก็5 โมงครับเนี่ย พื้นที่แคบๆครับนี่ โอ้ตอนนี้หลวงพ่อกำลังมาสวดมนต์เย็น เป็นงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลครับ ชุดมินิ ดนตรีสดครับ เบสขางซีใบครับ เบสทั้งหุ่นมันฟังนี่
เดี๋ยวเจ้าจะสวดมนต์เด้อ
ครับผม
เอาไม่สวดมนต์เด้อ
ฮะ
เอาสั่งมารับสวดมนต์เหรอ
หมอลำสาทานมันได้อยู่
ฮะ
สาทานอยู่ครับ
ได้บ่บ่ได้บ่
มันทำบอกสาทานอยู่นะ สาทานมันเต็มอยู่ เอาไม่นะใครมา
อดทนมาด้วยสัตย์น้ำตาไหลในบ้านสวเต็มห้องเลิกที่นอนแก้มนอนดวงหาราตรี คนมาเป็นปี พอน้องจอ
ตอนนี้พระมาสวดมนต์ครับ เป็นชุดมินิครับงานด่วนทันใจ ตู้เบียดฟังนี่ตั้งในนี้ครับมีพื้นตั้งมาได้ครับค่า กำแพงครับค่าภูมิใหม่ เลยเอามาตั้งในอาหารนะครับ
มีร่มไม้ชายคา
ตั้งงาน
ใส่สังกะสีอีหลีใช่ไหมเลย
ตั้งงานกับเสียงก็คือสิ ซับหมดละ ก็เลยหันมาย้ำมาตั้งในอาหารนะครับ ครับ เสียงกลางก็เอาลงต่ำๆครับเพื่อต่ำกำแพงโอ้ยมันต่ำทางสังกะสีเลยเอาลงไหนมันดอดสังกะสีไปครับ พื้นที่แคบแห้งครับ เอาแต่ท่ามรถเข้ามาก็เกือบชั่วโมงนึงแล้ว
แยกบ่ครับ
ซ้ำหูบอดซ้ำหูหนวกครั้งนึงแล้ว
บ่แยก เพราะว่าตอนนี้ power ก็บ่แยก power ตัวเดียว บ่ได้ลากสายแยก กะบ่ต้องแยกก็ได้
มาครับ
power
คนลางานดูครับคนลางานดู
แต่ power ข้าง
เบิ่งหน้าเบิ่งลางานดู
บ่ต้องแยกซ้ายขวาดอก แต่ฟังแยกได้ก็ต้องแค่
แสงไฟแห้งครับกับพื้นที่ที่ทางครับ ตั้งติดทางเลยครับนี่ นี่ครับบรรยากาศหน้าฮ้านครับ ซ้ำนี่นะครับหน้าฮ้าน มีแต่กำแพงครับ <laughs> รอแต่อาจารย์นักดนตรีครับตอนนี้ เอาครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เบิ่งแล้วฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามถึง 10,000 Subscribe แล้ว ขอบคุณมากๆ ครับพี่น้องครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ